ทำพริกน้ำปลาฉบับคนขี้เกียจทำบ่อย มีพริกกระเทียม น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาล ต้มน้ำร้อนแล้วก็มาเทใส่น้ำตาลละลาย แล้วก็ปล่อยไว้เย็น เอาของทุกอย่างใส่ไปในโหลเลย ของทุกอย่างใส่ไปในโหลเลย พอเราทำเสร็จเราปรุงรสตามชอบนะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในตู้เย็น เราจะกินเมื่อไหร่ก็ยกออกมา อยู่ได้นานค่ะไม่เสีย พริกนี่ก็หั่นใหญ่หน่อยน่ะ ประมาณสักครึ่งเซน กระเทียมก็เช่นกันเอา กระเทียมก็ตามชอบเลย ล้างมือก่อนมือเผ็ด <laughs> เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไป ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเซนซอยยี่ห้อรัสเซีย แต่ผลิตที่ไทยนะ ผลิตที่ไทย ก็มาบรรจุที่รัสเซีย ใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ ไม่ต้องตวงกะกะเอาค่ะ <laughs> กะกะเอา น้ำปลาก็เยอะ น้ำปลานี่ก็เยอะหน่อยไง แล้วก็มะนาวรองลงมา น้ำมะนาวค่ะ เราอยู่เมืองนอกเราก็ใช้น้ำมะนาวเนาะ มันทนถึกอยู่นานไม่เสีย บ้านเรามะนาวลูก มะนาวสดเยอะแล้วก็ใส่มะนาวสด แล้วก็ใส่ โอ้โหใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม เพราะน้ำปลาส่วนมากมันเค็มอยู่แล้วน่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหวาน คนโหลนี่เราจะเอาเล็กจะเอาใหญ่ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เรา คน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 บางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะ บางคนก็จะใส่ชูรส แล้วแต่เราอ่ะ เราชอบไหน เราชอบแบบไหน เราชอบเปรี้ยวหวานอะไรรสไหนเราก็ปรุงอะไรชิมไอ้น้ำตาลเนี่ยก็คือ1ช้อนชานะ กับโหล ใส่ลงไปเลย รู้สึกมันเค็ม มันเค็มนำนะ มะนาวอีกหน่อย คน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 ปรุงรสตามใจชอบเลยนะ เราชอบรสไหนเราก็ปรุงเอาเลย ตามใจชอบของเรา คนคนคน พริกนี่หั่นสักครึ่งเซนนะมะนาวก็ครึ่งของครึ่งเซนอะเล็ก ถ้าเล็กไปแล้วมันจะเละเร็วพริกอะ ชิมชิมอีกรอบชิม ชิมค่ะ ใส่มะนาวใส่ น้ำปลาไป มะนาวอีก จืด ใส่ไป ให้มันเต็มโหลนี่แหละจะไม่ต้องทำบ่อย โอ้โหเอามาไอ้นี่นะ คลุกกับข้าวนะเธอเอ้ยแซ่บแซ่บ เสร็จแล้วค่ะพริกน้ำปลาง่ายๆฉบับคนขี้เกียจทำบ่อยอาชิมอีกรอบอ่ะ เดี๋ยวพอ ไปแช่ในตู้เย็นนะรสชาติเขาก็จะกลมกล่อมเองอะ รสชาติ กระเทียมพริกมันจะหอม ปกติบางคนก็ไม่ใส่กระเทียมเนาะจะใส่กระเทียมไปด้วยกระเทียมจะช่วยกลิ่นหอม เสร็จค่ะ พริกน้ำปลาฉบับคนขี้เกียจทำบ่อย